โอเคครับก็เราออกก่อนนะออกเกมก่อนเมื่อกี้ก็นะมันเด้งแล้วก็มาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ผมยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ดูเหมือนว่ามันจะซ้ำ ตรงนี้นะจุดเดิมหรือเปล่า ซ้ำเยอะด้วย นะฮะ ผมไปแบบคนเชี่ยวชาญเส้นทางเลยเนี่ย อ่ะ แถวนี้ผ่านมาเยอะฮะผ่านมาเยอะ อ้าวมืด ไปทางที่ไปได้เถอะ เราไม่ได้ว่าอะไรหรอกเราแค่บอกเฉยๆว่า นี่เฮีย ว่าไงวะ สว่างดีแท้ เฮ้ยทำไมมันไม่ติดวะ เฮ้ย ขอไฟหน่อยดิ ขอไฟหน่อยได้ไหม ไม่ได้เลย แม่งเกมอะไรมืดชิบหาย มืดทั้งเกม ขอเอ้ย โอ้โห อยู่ตรงนี้จุดนี้เลยฮะ เอาไงวะ เฮ้ยตรงนี้วนหลายรอบแล้วนะวนหลายรอบแล้ว ปัญหาคือเราไม่มีไฟนี่เอง ครับเราจะใช้ไฟอะ ไอเทม เนี่ยครบไฟเนี่ยทำไมมันใช้ประโยชน์ไม่ได้เลยฮะ ปัญหาคือ เราเริ่มดูไม่เห็นเส้นทางแล้ว ความยากมันอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่ะ ผมมั่วไปได้นะ เฮ้ยมั่วไปได้ไงวะ เฮ้ย ป่าปี้มึงเหรอ เอาไงอะ กูทุบกับแป้ง ไอ้ ไปไม่ได้อะ เอาไงอะ มันดักอะ อ๋อแม่งผีกลัวไฟป่ะ แล้วกูจะเอาไฟยังไงวะ เฮ้ย มันตายอีกแล้ว แล้วกูไปไงอะ ดักหน้าเลยลูกพี่ ช่วยกูด้วย แม่งไฟก็ไม่รู้จะจุดยังไง เชี่ยเอ้ยกลับเถอะ กูขอไปตั้งหลักแป๊บ ไม้ไม่มีทางต่อแล้ววะ เหี้ย เอ้ยตก ทางมันมืด จุดไฟบ่ได้ด้วย เฮ้ยขอไฟหน่อยดิ เอาไงดีวะ ไม่โดดไม่ถึงอ่ะ แล้วไงอ่ะ น้องสาวคนนี้ก็รอพี่อยู่ตรงนี้เลยนะ โอ้โห เอาไงอ่ะ ให้ผมผ่านไปเถอะครับ คือว่า ผมจะไปหาอะไรไม่รู้ คือ เอาไฟไม่ได้ เอาไงดีวะ เฮ้ย ไปผ่านยังไงวะ บ้าแล้วบ้าแล้ว กูเครียดนะเว้ย ตาย ไปไม่ได้อ่ะ จุดไฟก็ไม่ได้เอาไงวะ เอาไงดีวะ เฮ้ย แม่งสาวคนนี้ก็รออยู่ รอกูจัง แล้วกูจะทำยังไงวะเนี่ย จุดไฟก็ไม่ได้ อ้าว เป็นแน่ เฮ้ยกูอยู่ด้านนี้กูไปแล้ว อ้าว ไฟไม่มี ไฟทางไหนวะกู เฮ้ยเหี้ย อ้าว เฮ้ยเฮ้ย มันกระพริบอะไรกระพริบ นี่ให้ไปทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ยเอาตรงๆเลยเนี่ย เจอสะพานไม้ แม่ง มันให้คบเพลิงมาแบบ เพื่ออะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยไม่ถึงไง เฮ้ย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  อะไร ไม้หักเลยกระโดดทีเดียว โอ้โหโหดร้ายมาก เอาไงดีวะ จุดคบเพลิงก็ไม่เคยได้กับเขา คือผมอยากรู้ตำแหน่งที่จะจุดได้ฮะ ช่วยบอกกูหน่อยเด้อ ได้โปรด ขอร้อง อ้าวกูอยู่ไหนอีกวะเนี่ยอ้าว เกมอะไรวะเนี่ย โอ้ย ทีหลังเกมที่จะให้กูมาแคสเนี่ยเอาแบบ มนุษย์ธรรมดาเขาเล่นกันได้ปะ โอ้ย ยังไงวะเนี่ย งงแง เอา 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 เฮ้ย มันต้องไปเอ้ย มันผ่านไม่ได้ เกมบ้าอะไรวะ แม่งทำกูร้อนก็ร้อน เมื่อกี้ไม้มันหักว่ะกูกระโดด แล้วไม้มันหัก เฮ้ยแล้วกูรีบวิ่ง แล้วกูก็รีบวิ่ง เฮ้ย น้องสาว น้องสาวคือพี่เปล่านะพี่ขอโทษ คือ เอาไงวะ กูมืดแต่กูมองเห็นแบบลางๆนะเนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ย ไปยืนที่น้องสาวเลย น้องสาวแกก็ยังไงไม่รู้ โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มันติดต้นไม้วะ ไฟแบบไฟไม่มีนี่แหละ เจอน้องสาวก็จะเอ พี่ขอโทษประมาณนั้น ฮะ เฮ้ย เอาเจอน้องสาวเลย ไปยังไงอะ ไม่เอาเลยเว้ย กูกลัวแม่ง ไอ้เหี้ย ไป ต้องไปทางนี้แหละ คือ เอาตรงๆนะตอนนี้ คือไม้กระดานก็ดูไม่เห็นแล้วเนี่ย ไม่รู้ไปได้แค่ไหนเนี่ย เจอน้องสาวเลย น้องสาวมายืนรออยู่พี่อยู่ที่ท่าน้ำทุกวันเลยนะเนี่ย บนแผ่นไม้อะโอ้ย แม่งเล่นเกมอย่างนี้ไม่ตายไม่ได้อะมันไม่ใช่สไตล์อะ เอ้ย กูจะจุดไฟดูทางเลยทำไมมึงไม่ให้กูจุดเลยวะ เอาไงดีวะเนี่ยโอ้ย ให้ตายเด้อ กูไปก็ไปไม่ได้ มืด มืดจริงอะไรจริงนะฮะ เฮ้ย ทำไมดนตรีมันแปลกวะเมื่อกี้ กูไปเจออะไรเข้าวะ ต้องหนีน้องสาวหนีน้องสาวแล้วก็ไปทางไหนวะ จุดคบเพลิงก็ไม่เคยจุดได้ของเขาอะ มีแผ่นไม้อยู่นิดนึง เฮ้ยตกอีกแล้ว แล้วก็ไปเจอน้องสาวอีกแล้ว แบบ โอ้โหเกมนี้ไม่คือ ไม่ได้เซฟ เนื้อหาไว้ด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ เล่นแบบต้องเล่นไปเรื่อยๆอ่ะ เอาไงวะ ถ้ากูเจอหน้าน้องสาวเป็น น่ารักสุดๆกูทำยังไงดีเนี่ย ยังไงดี เนี่ยไปเลยฮะ กระโดดหนีน้องสาวฮะโอ้โหไปไม่ได้เว้ย โอ้โห ไอ้เชี่ยเอาติด ผ่านมาได้เลยฮะ ทางไหนเนี่ย เฮ้ยเจอไม้ฮะ เฮ้ยอุ้ย โอ้น้องสาว ไปส่งพี่ไหมจ๊ะ <laughs> คำพูดนี้ของพี่ยามนะฮะ <laughs> เราก็จำมาหน่อยฮะ โอ้ย ไม่ต้องมาส่งพี่หรอกเดี๋ยวพี่ไปเองได้นะ เฮ้ยเชี่ยข้ามมาได้แล้ว โอ้โห ลงด้านล่างเลยฮะ ปึ้ง อ่ะ มาถึงในจุดนี้ฮะ